สวัสดีค่ะ ห่างหายไปนานนะพี่น้อง <laughs> หลังจากที่กลับมาจากกลับมาไทยเนาะตั้งแต่วันที่ 30พี่น้องเอ้ย ก็ดูแลพ่อที่ป่วยเนาะ ตอนแรกว่าจะกลับมาวันที่ 12บังเอิญว่าพ่อป่วยอาการไม่ดีก็เลยรีบกลับมานะคะ ก็ได้มี โอกาสดูแลเนาะในวาระสุดท้ายของพ่อที่ป่วยเนาะเป็นโรคมะเร็งพี่น้อง เป็นโรคมะเร็งในต่อมท่อน้ำดีเนาะมันก็เลย ลามได้รวดเร็วหน่อยนะคะ หลังจากดูแลแล้วก็ มาได้ดูแลพ่อ 13 วันนะคะ คืนวันที่ 13 พ่อก็เสียเนาะแล้วก็ทำบุญอะไรเรียบร้อย วันนี้วันที่เท่าไหร่นี่พี่น้อง 24 25เนาะ ก็ได้เดินทางตอนนี้อยู่สกลนครนะคะ อยู่ รีสอร์ทของเพื่อนนะคะ เพื่อน ภรรยาเพื่อนของลุงนะคะ ลุงก็มาด้วยบรรยากาศดีดีพี่น้อง เดี๋ยวเด้อให้เบิ้งกล้องหลัง อันนั้นคือน้ำพุงนะคะ บ้านเพื่อนนี่ก็จะอยู่ติดริมน้ำพุงเลยนะคะ บรรยากาศดีมากตอนเช้านะคะ เมื่อคืนเราก็นอนที่รีสอร์ทของเพื่อนตรงนี้ นะคะบรรยากาศ นอนหลับสบายพี่น้องบรรยากาศดี นี่ก็จะเป็นลานหินนะคะ บรรยากาศดีครับพี่น้อง ก็ จะมาดู จะให้นายช่างเขาสร้างบ้านนะคะ ซื้อที่ไว้แปลงหนึ่งที่นี่นะคะ เป็น เพื่อที่จะให้คุณลุงแกมี เพื่อนคุยเนาะนึกถึงแกน่ะนะตอนแรกก็ว่าจะอยู่ที่บุรีรัมย์เนาะ อยู่กับครอบครัวของป้าแต่ว่านึกถึงลุงแล้ว แกคงจะต้องคุยกับ หมูกับหมาเนี่ยเนาะกว่าจะได้กลับไปนอร์เวย์ถ้าเกิดว่ามาอยู่เมืองไทย6 เดือนอย่างนี้เนาะ ก็เลยเพื่อนก็ส่งข่าวบอกว่ามี คนจะขายที่นะคะ ก็เลยสนใจนะคะ ตอนนี้ก็ ให้ช่างเขาลงมือปลูกแล้วแหละ ตั้งแต่ซื้อที่ตั้งแต่ปลูกบ้านนี่ยังไม่ได้มาดูเลยได้พี่น้อง ตัดสินใจให้ช่างเขาลงมือปลูกนี่ตัวเองก็ยังไม่เคยเห็นที่เลยนะคะ วันนี้เมื่อวานก่อนจะมาพักตรงนี้ก็ ไปดูแล้วแหละ ก็ ช่างก็น่าจะเชื่อถือได้นะพี่น้อง ดูบรรยากาศตรงนี้นะ เพื่อนเขาทำดีๆตรงนู้นจะเป็นบ่อปลานะคะ เป็นศาลา แล้วก็มีมุมกาแฟด้วยนะคะ ทำดีๆปลูกต้นไม้นะคะ เพื่อนเขามีที่ 5 ไร่นะคะ ตรงนี้ ดูบรรยากาศ ริม เขื่อนน้ำพุงนะคะ บรรยากาศดีดี ตอนเช้าหมอกขึ้นเยอะนะคะ แต่ว่าไม่ได้มาถ่าย ดูเพื่อนเขาปลูกไอ้นี่ ปลูกมะพร้าวนะคะ เต็มรอบบริเวณเลยนะคะ ที่ของป้าจะอยู่ข้างหลังออกไปนะคะ ไม่ติดริมเขื่อนนะ ไม่ติดริมเขื่อนแต่ว่า ก็ไม่ไกลนะคะ ประมาณ100-200 เมตรนะคะ บรรยากาศดีคักพี่น้อง ก็ห่างหายกันไปนานนะพี่น้องก็เลยมาอัปเดตว่า ยังมีชีวิตอยู่เด้อ <laughs> คิดถึงทุกคนนะคะ ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ยังมีชีวิตอยู่ ก็ฝากไว้สั้นๆนะพี่น้อง กลับมาแล้วนะคะ กลับมาแล้ว เจอกันใหม่นะคะพี่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Pa Ban Nok เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมกันเด้อ คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ